สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับผมก็ จะพาเพื่อนๆนะครับมา ดูนะครับ เกี่ยวกับไม้ประดับนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับก็ เป็นกระแสอยู่เลยนะครับผม สำหรับไม้ประดับบางชนิดนะครับหลายๆชนิดนะครับก็มีราคาที่สูงมากครับอย่างกล้วยด่างอย่าง บอนกระดาษนะครับด่างนะครับผมพวกนี้นะครับก็มีราคาแพงนะครับผม ซึ่งหลายๆท่านนะครับก็มีอยู่แล้วนะครับในบ้านแล้วนะครับก็สามารถนำไปจำหน่ายนะครับ เป็นตัวเงินได้นะครับผม ตัวผมเองนะครับผมก็จริงๆแล้วก็มีอยู่นะครับผม แต่ว่า ไม่ได้ให้ความสนใจมันนะครับ ก็คือ <coughs> ทิ้งทิ้งขว้างๆนะครับไว้ภายในบ้านในสวนนะครับ พอ ช่วงนี้นะครับมีกระแสนะครับผมก็เลย เดินนะครับ ดูตาม บ้านตามสวนของผมเองนะครับผมแล้วก็รวบรวมเอามานะครับ ผลปรากฏว่าก็ มีเยอะนะครับเหมือนกันนะครับ แล้วก็บางส่วนนะครับก็ ขอพี่ๆนะครับผมแล้วก็ ญาติๆนะครับมาบ้างนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ชมนะครับก็หลังจากที่เดินนะครับตามบ้านนะครับเพื่อสำรวจดูว่ามี ไม้ตัวไหนนะครับ เป็นด่างบ้างนะครับก็ไปเจอ ตัวนี้นะครับมานะครับ ก็จะเอามาโชว์เพื่อนๆนะครับ ด้วยนะครับผมเป็น กระชายนะครับผม ต้นกระชายนะครับผมเป็นกระชายขาวนะครับซึ่งจริงๆแล้วกระชายตัวนี้นะครับ ก็ สามารถเป็นยานะครับต้านหรือรักษาโควิดนะครับได้ด้วยนะครับ จากข่าวนะครับที่ผม ได้รับชมมารับฟังมานะครับผม ปกตินะครับผมก็ปลูก เพื่อ ขายหน่อนะครับหน่อแดงๆนะครับขายเป็นผักน้ำพริกอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้ว ก็เผอิญเจอนะครับเขามีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มเล็กๆนะครับประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะครับผมก็จะเป็นต้นตัวตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้และอีกต้นหนึ่งนะครับก็ได้ให้เพื่อนไปนะครับผม ส่วนพวกนี้นะครับ ก็เป็นต้นลูกๆเขานะครับผม นี่นะครับก็เจอเขาอยู่ในในกลุ่มที่ ปลูกไว้นะครับผม นี่นะครับก็เป็นกลุ่มที่ผมปลูกไว้นะครับผม นี่นะครับก็พวกนี้เขาจะไม่ไม่ด่างนะครับก็เป็นกระชายตามปกตินะครับซึ่ง เลี้ยงเอาไว้ขายนะครับหน่อนะครับผมหน่ออ่อนนะครับ เขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สามสี่ ต้นนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็เจอเห็นมันแปลกดีนะครับมันด่างนะผมก็เลยทำการ ขุดออกมานะครับพร้อมกับ หัวหัวเล็กๆนะครับเง่าครับนะครับ แล้วลองเอาไปใส่ในถุงชำดูนะครับ เพื่อสังเกตว่าเขาด่าง จากการผิดปกติ ขาดสารอาหารอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาด่างด่างจริงๆนะครับผม นี่นะครับซึ่ง จริงๆแล้วปลูก เอาไว้เยอะอยู่นะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็คัดออกไปแล้วนะครับ คัดออกไปขายหน่อบ้างแล้วก็คัดไปปลูก ที่อื่นบ้างนะครับ สวนฝั่งนู้นบ้างนะครับผม นี่นะครับ พวกนี้ก็จะไม่มีด่างนะครับผม หลังจากที่ผมได้นำมาใส่ถุงปลูกนะครับ แล้วก็เลี้ยงมาสักระยะหนึ่งนะครับ ผลปรากฏว่าหน่อที่ เขาเกิดใหม่นะครับนี่นะครับ ก็มีติดด่างออกมาให้เห็นนะครับผมนี่ครับ แต่ว่า บางหน่อก็มีด่างเยอะนะครับ บางหน่อก็ไม่มีด่าง มากมายนะครับผมแล้วก็บางหน่อก็ไม่มีด่างเลยนะครับผม เนื่องจากว่าผมขุด ตัวหน่อนะครับ มารวมๆกันเลย ตัว แง่งมันนะครับผม นี่ก็มีด่างเล็กน้อยนะครับผม แต่ส่วนตัวนี้นะครับ ใบแรกนะครับด่างเล็กๆนะครับ ส่วนใบที่สองนะครับ มีด่างน้อยนะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ ใบที่สามก็เริ่ม มีมากขึ้นหน่อยนะครับ ส่วนใบที่สี่นะครับ เห็นลายได้ได้ชัดเลยนะครับ ลายของเขานะครับ เวลาแก่นะครับผม จากที่ผมสังเกตนะครับ เวลาใบเขาแก่นะครับ เขาก็จะเข้มขึ้นนะครับนี่นะครับ เนื่องจากตัวใบนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ ส่วนตัวลายนะครับ ก็จะเป็น ลายลักษณะนี้นะครับขาวๆนะครับ นี่นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับผม สำหรับกระชายนะครับผม ก็เอามาโชว์นะครับผมโชว์กันนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ซึ่งจะมีราคาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ตัวผมเองนะครับ ก็ ไม่ทราบนะครับผมก็มี เพื่อนนะครับ หรือกับพี่ๆนะครับ มาขอซื้อไปแล้วนะครับ มาขอซื้อบ้างแล้วนะครับ ต้นละสองร้อยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ขายไปนะครับ เนื่องจากว่ากลัวจะเป็นด่างเทียมนะครับผม ก็คือใบต่อๆไปนะครับ เขาจะไม่ออกด่างอีกเลยนะครับ เวลาเราคัดออกมาแล้วนะครับ ก็เลยยังไม่กล้ายัง ปล่อยให้ พี่ๆที่เข้ามาดูนะครับผม แต่พอเลี้ยงมาสักระยะหนึ่งนะครับ ผมก็สังเกตว่าหน่อ ใหม่ๆของเขานะครับ ออกมาด่างนะครับผมอย่างนี้นะครับ แล้ว อ่านี่ครับ อย่างต้นนี้นะครับ ใบใหม่นะครับ ที่แตกออกมานะครับ ก็ด่างด่างเยอะนะครับ ทั้งๆที่แยกกอออกมาแล้วนะครับผม แต่บางต้นนะครับ อย่างต้นนี้นะครับเขา ใบใหม่นะครับ แตกมาไม่ค่อยมีด่างนะครับผม นี่ครับ มีลายน้อยนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ก็ เห็นแล้วแปลกตาดีนะครับ ก็เลยนำมา ถ่ายให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมนะครับสำหรับกระชายนะครับผม คลิปนี้ก็ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ